หากสวรรค์ต้องการสยบข้า ข้าก็จะแยกมันออกเป็นเสี่ยงๆหากโลกเข้ามาขัดขวางข้า ข้าก็จะทำลายแผ่นดินนี้
บางครั้งสวรรค์ก็ลิขิตเอาไว้แล้ว ไม่มีใครเปลี่ยนมันได้
มีตำนานเล่าขานกันว่าในส่วนลึกสุดของสวรรค์ได้เก็บเครื่องกลที่ลิขิตชีวิตของทุกสรรพสิ่งเอาไว้
ข้าไม่เชื่อในเรื่องลิขิตฟ้า
ข้าจะทำลายเครื่องกลนั้นและลิขิตชีวิตของตนเอง
เจ้าไม่มีวันทำสำเร็จหรอก
ไม่ว่าต้องใช้เวลาสักกี่หมื่นกี่พันปีจำไว้ว่า ข้าก็จะไม่มีทางยอมแพ้
ข้าจะให้เจ้าประสบชะตากรรมด้วยตัวเองเพื่อให้เจ้าเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า
จัดการข้าสิ
เจ้าเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลย
เมื่อใดก็ตามที่เจ้ารู้สึกไร้ซึ่งพลัง พลังของเจ้าก็จะถูกปลุกขึ้น
นับจากนี้อีกพันปี พวกเจ้าก็จะไม่มีวันลืมชื่อของข้า ข้าคือเทพเจ้าวานอน ซุน หงอ คง